น้ำท่วมเบิดเนาะพอตรงนี้เนาะพอเนาะ
ท่วมท่วมหัวพุ่น
โอ้ยน้ำท่วมเด้อพี่น้องหลังจากน้ำท่วมมานี่เฮาก็ น้ำลดลงไปก็เริ่มปลูกใหม่ได้แม่นบ่พอ
แม่น
โอ้บ่ยอมแพ้ตัวนี้พอ
<laughs> บ่ยอม
ครับผม
ไม่
ทุกอย่างนี่กำลังนับหนึ่งใหม่ทั้งเบิดเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านโนนสังจากน้ำท่วมขึ้นมาหันครับผมน้ำโซนทั้งนี้น้ำสิไหลไปเบิดนี่ก็ ดูแลกำลังดูแลขึ้นใหม่ เริ่มจะนับหนึ่งใหม่เด้อครับเด้อ มาทดลองเบิ่งว่าอันใดสิมาตอบโจทย์กับ สวนเฮาเนาะพอเนาะ
แม่น
ว่าอันใดสิทนน้ำกับพอเพิ่นก็เลย เอามาเป็นทางเรียกแล้วก็จะเป็นทางหลอดเนาะพอเนาะ
แม่น
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดต เบิ่งสวนของพอนะครับเนาะแต่ก่อนนี่อยู่นี่ครับผมน้ำท่วมของพอนะครับเนาะ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านโนนสังนะครับเนาะตำบลโนนสังอำเภอกันทรลมจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเพราะว่าสวนนี้บ่าวนองพาพี่น้องมาเบิ่งหลายเที่ยแล้วนะครับเนาะนี่เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับเนาะมาหานี่ครับผมเจ้าของแปลงมาเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ครับผมเพราะว่าหลังจากน้ำท่วม สวัสดีครับพ่อครับ
มาสวัสดี
ครับผม พ่อซื้อหยังเนาะครับ
พ่อจำปีสายสิม
พ่อจำปีสายซิมเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้องครับ น้ำท่วมเบิดเนาะพ่อตรงนี้เนาะพ่อเนาะ
ท่วมท่วมหัวพุ่น
โอ้ยน้ำท่วมเด้อพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นก็เลย คือได้เปลี่ยน จากทุเรียนนี่ครับพ่อมาปลูกบักซีดาครับพ่อบาด
สิดากับบักท่าน
แม่นครับ แต่ก่อนพ่อเพิ่นจะปลูกบักทุเรียน พ่อเพิ่นว่าปลูกบักทุเรียนแล้วบ่ทนน้ำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม พอมาเห็นบักซีดาเพิ่นบ่ตายบ่พ่อ
แม่น บ่ตายก็เลย
อ๋อ
ก็เลยสั่งมาปลูกอีก
ครับ ก็เลยเฮาต้องมา ปลูกบักซีดาดีกว่า
ดีกว่า
ครับผมเพราะว่าทดลองมึงแล้ว ของของเฮานี่น้ำสิท่วมดูเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม
เป็นทุเรียน
ทุเรียนเนาะพ่อเนาะ
อ่า
เฮาก็จะมาเปลี่ยนมาปลูกเป็นบักซีดาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมจะเป็นบักซีดาพันธุ์หยังพ่อนี่
โอ้ยก็บ่ฮู้
อืม
ชื่อมันดอกจักพันธุ์อิหยัง
ครับผม ตรงนี้ของพ่อนี่ก็ปลูกพร้อมกับบักทุเรียนปีกายนะพ่อเนาะ
แม่น
อู้พี่น้องมึง โอ้ถ้าบักทุเรียนเฮาบ่ไหวลงนี่ก็สิสูงส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยก็ทำนี่แหละ
ครับผมพอเพิ่นก็เลยมาเห็นต้นบักซีดาเพิ่นมาปลูกพร้อมกันพี่น้อง พอเพิ่นก็เลยจะเปลี่ยนจาก ต้นทุเรียนมาเป็นต้นบักฝรั่งนะครับเด้อมาเบิ่งครับผมว่าพอเพิ่นจะปลูกจักต้นแหน่อยู่หั่นเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ส้มสวนเด้อพ่อเด้อ ไปครับพ่อเฮาไปส้ม
ครับครับครับ
บักฝรั่งพอบัด พ่อเพิ่นก็ปลูกฝรั่งพ่อครับปลูกประมาณจักปีแล้วพ่อนี่
บ่ทันพอปี
โอ้บ่ทันพ่อปี
ปลูก โอ้ย ปีใหม่นี่หลังมก้รากุมภากุมภา
โอ หลังจากน้ำเฮาลดลงไป
แม่น
ครับผม พ่อก็มาปลูกบัก ฝรั่งขึ้นใหม่เลย นี่ครับพี่น้องครับหลังจากน้ำลดลงไปแล้วพ่อเพิ่นก็บ่ยอมแพ้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม ส่วนทางนี้เอาพ่อครับพ่อปลูกประมาณจักต้นครับอยู่นี่
บัก ฝรั่งนี่มันยี่สิบต้น
โอ้ปลูกยี่สิบต้นบ่พ่อ
แม่น
นี่ครับโซนทางนี้ยี่สิบต้น
ยี่สิบต้น
บักท่านเลยพ่อบาท
บักทันสามสิบ
ท่านสามสิบเนาะพ่อเนาะ ปลูกแนวไหนครับพ่อบาน อันดับแรกเฮานี่
ปลูก
ปลูกบักฝรั่งนี่พ่อ
เอาแล้วก็ ยกร่องแล้วคูนดิน
โอ้อันดับแรกนี่ก็คือพอขุดขุม
เออ คูน ขุดขุดเป็นเป็น
กว้างบ่พอบาท ความกว้างของเฮานี่ จากขุมลงไปนี่ครับพ่อ
กับ ห้าสิบ
โอ้กว้างห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบเส้น
ความเลิกเลยพ่อบาท
เลือกก็ห้าสิบนั่นล่ะ
เลิกก็ห้าสิบเฮาได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยรองพื้นบ่พ่อนี่
ร่องคือกัน
โอ้ใส่ฝุ่นหยังครับพ่อบาท
ฝุ่น ฝุ่น ขี้งัวเฮาธรรมดาเนี่ย
อ๋อ เฮาห้องพื้นก่อน
ฝุ่นฝุ่น อืม
ห้องพื้นแล้วเฮาก็
ฝุ่นคอก
กบลงไปเลยแม่นบ่พ่อ
แม่น
อู้แตกยอดดีตัวละพ่อบาท
แตกดีแตกดี
เอ้า ข้างล่างนี่ก็มี บักโม่ตัวพ่อนี่โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ทางนี้พ่อก็เอาบานก็เอาฝุ่นขี้งัวโปกไว้บ่พ่อ
กบอีกเออแล้วก็ กบอีก
ครับผม
ฝุ่นซะอีกนะ
พ่อสั่งมาต้นละจักบาทครับพ่อนี่
ต้น ในลูกสั่งเนาะลูกลูกเป็นคนสั่งมาให้
โอ้ ครับผมโอ้ลูกชาย
ลูกชายอยู่กรุงเทพพู้นเด้
ครับผมลูกชายอยู่กรุงเทพสั่งมาให้พ่อปลูก
สั่งมาให้
ครับ
อืม
เพราะว่าปีกายนี่มาเบิ่งทุเรียนโอ้ท่วมหัวแล้วพ่อเนาะ
เออ แม่น
น้ำท่วมพี่น้อง พ่อเพิ่นก็เลยต้อง เปลี่ยนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม เปลี่ยนจากทุเรียนมาเป็นฝรั่ง กับบักทันเด้อพี่น้องเด้อ บักฝรั่งนี่จะเป็นบัก พ่อหูพันธุ์บ่พ่อนี่
พันธุ์อิหยังดอกจำบ่ได้
<laughs> ครับผม ว่าแต่
จำบ่ได้ว่ะ
ครับลูกสั่งมาให้พ่อก็ปลูกเลยแม่นบ่
มันลูกสั่งเนาะ
ครับผม
บ่ได้สั่งเอง
อืม เฮาก็มาปลูก ไว้ ท่าเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ทันถึงปีเด้อครับเด้อหลังจากน้ำท่วมมานี่เฮาก็ น้ำลดลงไปก็เริ่มปลูกใหม่ได้แม่นบ่พ่อ
แม่น
โอ้บ่ยอมแพ้ตัวนี้พ่อ
<laughs> บ่ยอม
ครับผม โอ้พ่อเพิ่นก็เฮ็ด หลายอย่างเด้อพี่น้องอยู่สวนเนาะพ่อเนาะ พ่อครับพื้นที่ของพ่อนี่ประมาณจักไร่บาทครับพ่อ
มัน สี่ไร่พู้นแหล้ว
อู้สี่ไร่พี่น้องติดกันกับหนองแขเลยบ่พ่อนี่
แม่น
นี่ครับผม เพราะว่าสวนนี้บ่าวน้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหลายเที่ยเพอเพิ่นก็จะมาปลูกพืชหมุนเวียนอยู่นี่เทิงบักถั่วบักแตงข้าวโพดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ปลูกหมุนเวียนตลอดปีเลยเด้อพี่น้องเด้อโซนทางนี้ก็จะเป็นกล้วย
กล้วยก็ปลูกใหม่คือกัน
ครับเอาไม้เบิดเลย เป็นกล้วยไข่บ่พ่อนี่
แม่น
โอ้
กล้วยไข่
พี่น้องเพิ่นแซ่บมากจักหน่อยก็ได้ลูกเพิ่นนี่ก็ขยายออกบ่พ่อบาด
แม่น ขยายนี่กำลังขยายไปแน่น่ะ
โอ้กำลังขยายออกไปทางพี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่โซนทางพี่จะมี ใหญ่ไว้อยู่ตัวละพ่อนี่ พ่อได้ใส่ยาฉีดบ่พ่อนี่
ก็บ่ค่อยได้ฉีดเดะล่ะ
โอ้บ่ได้ฉีดเลย
บ่ บ่ บ่คือทุเรียนมันทุเรียนปานใด
ครับ อืม
ง่ายกว่าทุเรียนอยู่
ครับผมง่ายกว่าทุเรียนหลายแห่ง
โอ้ยหลาย ทุเรียนนี่โอ้ยบ่ไหว
ครับ ทุเรียนลงทุนแพงแห้งบ่พอ
แพงแพงยาก็แพง
ครับผม เอาพอบานเฮามาปลูกเริ่มเฮามาปลูกนี่ลงทุนเบิดเงินจักบาทละพอบาท
ก็บ่ได้ลงทุนหยัง
ครับผม
เพราะอิหยังก็มีแล้ว
ครับ
คือว่า อุปกรณ์น้ำก็ ใช้อันเก่าหั้นนะ
ครับผมเฮาก็ใส่ระบบอันเก่าเบิด
เออระบบอันเก่าเบิด
เพียงตั้งแต่เฮามาขุดขุมใหม่
แม่น
ครับผมหรือมองขุมนี่ก็ยังเป็น
ขุมเก่า
ขุมเก่าเลย
ขุมเก่าเลย ขุมเก่าทุเรียน
ขุมเก่าทุเรียนเลย
เออ
ครับเฮาก็
ใช้ขุมเก่าเลย
บกคุมเลยพุ่นอู้ บักฝรั่งนี่ก็พ่อหูสายพันธุ์บ่พ่อนี่ เอาออกหน่วยเลยตัวพ่อนี่
โอ้ยก็บ่รู้คือกันจ้ะ
<laughs> เนี่ยลูกสั่งมาให้น้อ
แม่น ในลูกสั่งเนาะ
เอ้าพี่น้องออกหน่วยนะครับผมเบิ่ง
<chuckles>
บ่ทันถึงปีเด้ครับนี่ <laughs> พ่อเพิ่น สั่งมา จากทางอินเทอร์เน็ตเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ลูกสั่งให้แล้ว
ลูกสั่งให้
เอามาให้พ่อปลูกท่า
เป็นแต่ผู้ดูแล
ครับดูแล
ผู้ปลูก
โซนทางนี้เนาะ ก็มาทดลองเบิ่งว่าอันใดสิมาตอบโจทย์กับ สวนเฮาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ว่าอันใดสิทนน้ำ ตรงนี้เนาะพ่อเนาะ ครับบานระยะห่างของต้นเท่านี้ประมาณจักเมตรครับพ่อบาน
มันสี่เมตรพู้นแหล้ว
ระยะห่าง สี่เมตรบ่ครับพ่อโอ้
สี่เมตร
เฮาจะ
สี่
ใส่สี่มณฑลเลยบ่พ่อ
สี่ เออ สี่คูณสี่
โอ้สี่คูณสี่เลย นี่ครับพี่น้องเพื่อต้นไม้เฮาจะใหญ่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อู้แตกยอดดีตัวละพ่อขึ้นยอดดีเด้อพี่น้องเด้อนี่
แต่
ตรงนี้พ่อ
แต่
เรียกว่า พุทรากับบักฝรั่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพื่อคือน้ำท่วมมาบ่ตาย เพราะว่าพอเห็นแล้วสองต้นอยู่หั่นเพิ่นบ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะแต่ว่ากกบักมี่นั่นบ่ยัง
แม่น บ่ยัง
กกบักมี่บ่พี่น้องบ่ยังเลย
บ่ท่วมก็เสร็จ
ครับพอเพิ่นก็เลยว่ากกบักมี่กับกกทุเรียนเพิ่นเป็นพืชอันเดียวกัน
<chuckles> อืม
แล้วก็บ่ทนน้ำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ก็เลยต้องเปลี่ยนจาก ทุเรียนนี่ครับพี่น้อง เอาพืชใดที่มันทนน้ำได้แค่ประมาณน้ำขึ้นมาประมาณเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งจังซี่เนาะพ่อเนาะ
อืม
เอาก็จะทนน้ำได้นี่พี่น้องกับพอเพิ่นก็เลยเอามาเป็นทางเลือกแล้วก็จะเป็นทางรอดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตรงนี้ครับผม เพราะว่าพอไปศึกษาทางใดมาเบิ่งก่อนบ่พอนี่
บ่บ่บ่มี
บ่ครับ
บ่มี
เฮาก็เลยเบิ่งอยู่ในสวนเฮานี่ล่ะ ว่าต้นไม้ต้นม่วนใดมันบ่ตายเฮาก็เลยเอามาทดลองปลูกเบิ่ง
อืม
ครับผมต้องมาเบิ่งปีนี้เนาะพ่อเนาะ ว่าน้ำเฮาจะขึ้นมาฮอดสิบ่พอคิดว่าน้ำขึ้นมาจังไดก็สร้างต้นบักคันแล้วก็กกบักซีดานี่จะบ่ตายเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เฮาก็เลยเอามา
บ่
ปลูก นี่ครับพี่น้องเบิ่งต้นทางนี้ของพอประมาณจักต้นก็ครับพออยู่นี่
พุทรานี่มันสามสิบ
โอ้สามสิบฝรั่งนี่พอ
ฝรั่งยี่สิบ
ฝรั่งยี่สิบ อู้แต่ว่าแต่ละต้นนี่ขึ้นไวเนาะพ่อเนาะ
ไวก็ถือว่าไว
โอ้ผมว่างามแฮงได้พอนี่คุณน่ะ
ต้นต้นขี้ร้ายขี้ร้ายเลยเอามา
บ่พอ
บ่เป็นตาเป็นบ่เม็ด
ครับเรามาถืออยู่กับดินเฮาแล้วก็กับเฮาดูแลบ่พอ
เออ แม่น
ครับเฮาได้รดน้ำดูบ่พอนี่
กับ รดอยู่ช่วงฝนบ่ตกแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้รดแล้วฝนตก
ครับ ปาดข้างล่างนี่ก็มีของกินตัวพอนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
<laughs>
โอ้ยบักเขือ
เขือ
เขือคืนบ่พอ
เขือคืน
ปาดสมโพดแท้นี่เอาพอคือบ่เอาไปขายครับพ่อนี่
โอ๊ย <laughs>
<laughs>
หูจักสิขายวะ
เอามาแจกบ่พอ <laughs> ผู้ใดอยากครับลงมาเก็บเอาเลยเลย
เออเลยอยาก เลยอยากมาเอา
ครับผม บ่อึดเด้อพอเนาะ พอได้ปลูกไว้บ่นี่ มะเขือเฮานี่
บ่ได้ปลูกเพราะว่า เม็ดเก่ามันขึ้น
อ๋อก็คือน้ำเพิ่นแช่แล้ว
แม่น
เพิ่นว่ายลงไปแล้วเพิ่นก็ขึ้นใหม่ ครับพี่น้อง
ขึ้นเอง
ครับ นี่ขึ้นเองเป็นบักเขือคืนบ่พ่อ
มันขึ้นเอง เสียคืน
โอ้ นี่ครับโซนทางนี้พ่อเพิ่นก็จะปลูก พุทรานี่พ่อเพิ่นกำลังจะ มาดูแลสวนนำแหน่เพิ่นก็เฮ็ดโอ้หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ โซนทางนี้นี่เราก็จะดึงออกให้ต้นไม้แบบนี้เลยเนาะพ่อเนาะ เวลาน่ะเราเอาหญ้าเพิ่นนี่ก็ไปให้งัวบ่พ่อบาด
แม่น
โอ้ โซนทางนี้พ่อเพิ่นก็จะเลี้ยงงัวนำแหน่ เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกโซนทางหนึ่งนะครับเนาะพ่อเพิ่นจะเลี้ยงงัวและก็กำลังจะปลูกข้าวโพดปลูกบักเขือเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นดอก เป็นดอกเป็นหน่วยเลยเดะ
อืม มันก็ออกเป็นหน่วยไว้เนาะพ่อเนาะ พี่น้องเบิ่งโซนทางนี้ เพราะว่าดูแลบ่ยากเลย ต้นบัก
บ่ยาก
ครับ อู้ออกหน่วยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนเพิ่นหน่วยออกหน่วยใหญ่ๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม อู้ข้าวเดียวออกหน่วยแล้วเพราะว่าบ่ทันถึงปีเลยนี่พี่น้อง ปลูกแป๊บเดียว สิได้กินหน่วยแล้วเด้อครับเด้อ บักพุทรา เอาระบบน้ำของพ่อนี่เด้ครับบานพ่อเฮ็ดจังไดครับ
แล้วมันนั่นก็ใส่ได้ได้
โอ้ใส่ใด
ปั้นขึ้นจาก สา
ครับผมจากหนองใหญ่เฮานี่เลย
จากหนองไง
ครับเฮาจะได้รดน้ำดูบ่พ่อนี่
ก็ช่วงฝนตกบ่บ่ได้หดเลยล่ะช่วง
อ๋อช่วงนี้เฮาบ่ได้รดก็ดีไปเนาะพ่อเนาะ
เออแต่ว่าฝนบ่ตกก็หดแหน่
ครับเฮาจะรดน้ำ
บามือ
บามือบ่พ่อ
บามือ
บามือรด โอ้เบิ่งพี่น้องออกดอกเต็มเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
ออกดอกออกหมากเด้อพี่น้องเด้อ
ง่ายบ่ค่อยใส่ใจคือบักทุเรียน
โอ้
ทุเรียนนี่โอ้ยฉีดแต่ยานี่บ่
ครับ คราวเดียวก็ได้ฉีดยาบ่พ่อ
อืม
ตัวนี้เฮาได้ ได้ฉีดยาจักเที่ยแล้วบ่นี่
โอ้ยมันกำลังได้ฉีดสองเทื่อบ่
อ๋อกันแมลงบ่พ่อ
เออ
อืม กันแมลงแต่ว่าบักคันนี่ตอบโจทย์กับเฮาได้ดีแรงอยู่สวนเฮานี่เนาะพ่อเนาะ ขึ้นล่ะพี่น้องพู้นน่ะแป๊บเดียว
ก็ว่ามันแป๊บเดียวเพราะว่ามันงามไวอีหลี
ท่วมหัวเลยเด้อพี่น้องเด้อแป๊บเดียวพอเพิ่นว่า เอาบัก พุทราหรือบักฝรั่ง บักฝรั่งกับบักพุทราเนาะพ่อเนาะบักสีดาบ้านเฮานี่แหละครับผมกับบักคัน พ่อเพิ่นก็เอามา ปลูกไว้ทดลองเบิ่งอยู่ในสวนพ่อพอทางพู้นก็จะปลูกหญ้าบ่พ่อ ปลูกหญ้าให้งัว นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โซนทางนี้ก็จะเป็นข้าวโพดบ่พ่อนี่
แม่น
โอ้ปลูกข้าวโพดไว้เด้อพี่น้องเด้อเป็นข้าวโพดหยังครับพ่อนี่
ข้าวโพด พันธุ์ข้าวเหนียว
โอ้ข้าวโพดข้าวเหนียว
อืม
นี่พี่น้อง
ซื้อนำท้องตลาดเฮานี่ล่ะ
ปลูกไว้ ครับผมก็เอามาปลูกไว้พอได้
พอได้กิน
ครับผมพอได้กิน
เหลือก็ขายกัน
โอ้ครับ
เหลือกินก็ขายแหน่
ครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเฮ็ดเป็นรั้วแบบมีของกินเบิดตัวนี้พ่อ
<laughs>
ล้อมรอบเลยนี่
แม่นเบิด
ครับ เฮ็ดเป็นรั้วล้อมรอบโซนทางพุ่น สุดพุ่นข่าตะไคร้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตรงนี้พ่อคูนดินใหม่อีกบ่พ่อนี่
แม่นเอาดินลงใหม่
เอ้าแต่กี้เป็นป่าบักนาวเนาะพ่อเนาะ
บักนาวตาย
ครับ โอ้
นาวเหลือบ่กี่ต้น
ครับ เหลือบักนาวบ่กี่ต้นเราก็เลยเปลี่ยน เฮ็ดมาใหม่แบบใหม่เลย
เปลี่ยน
มาเฮ็ดจั่งซี้บาดนี้ เป็นจั่งใดพ่อครับบ้านเรามาเฮ็ดเห็นสวนเรากำลังขึ้นใหม่นี่มีความสุขบ่ครับพ่อบัด
เอ้ยก็มีแหล้วเนาะ <laughs> ก็มีกำลังใจอยู่นะ
ครับผม ครับ เพราะว่าตรงนั้นเราก็เฮ็ดมาแล้วน้ำท่วมก็ บ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เราสู้ใหม่
สู้ใหม่
นี่ครับพี่น้องครับพ่อเพิ่นก็บ่ยอมแพ้
บ่ยอม
ครับ ขอว่าอย่างเดียวก็คือให้อันดับแรกก็ให้เรามีที่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผมคือน้ำท่วมบ่เป็นหยังเราก็ปลูกใหม่ นี่ครับพี่น้องโซนทางพุ่นโอ้ผักสะไลเนาะพ่อเนาะสมโพธิแท้ครับพ่อพุ่น ผักสะไล
เกิดเองธรรมชาติเด้นี่
บ่พ่อ เกิดขึ้นเองได้บ่พ่อน่ะ
เกิดเองบ่ได้ปลูก
โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะผักสะไลน้อยเนาะพ่อเนาะ
เออผักสะไลน้อย
เต็มอยู่พี่น้อง
เกิดเอง
ต้นนี้ก็จะเป็นผักหมใหญ่บ่พ่อนี่
เออผักโหมใหญ่
ครับเบิ่งพี่น้อง อู้คือต้นใหญ่แรงแท้พ่อ
<laughs>
ได้ฝุ่นได้ปุ๋ยหม้องใหม่เด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นดินใหม่แน่
ครับโซนทางนี้ก็จะเป็นดินใหม่ ฝั่งทางพี่พ่อเพิ่นก็จะปลูกบักฮุ่ง บักมะละกอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็จะเป็นผักสะแงะบ่พ่อนี่
อืม
อู้เบิ่งพี่น้องปลูกใส่กระถางบ่พ่อนี่
ขะแยะ เออ ใส่กระ กระถางบักนาว
ครับโอ้กระถางบักนาวเก่าเฮานั่นน่ะ
เออ
ก็เลยเอามาปลูกใหม่เลย
แม่น
ครับม้วนนี่คือเป็นหลักๆนี่จะเป็นกระถางบักนาว
แม่น
ทั้งเบิดเลยบ่พ่อนี่
แม่นเบิด
ครับพ่อก็จะตัดต้นเพิ่นออกบ่พ่อบัด
มันตายแล้วมันตาย
โอ
ต้นมั้นตายมันมันตายเบิด
ครับ ครับตายแล้วก็ตัดออก
เออ ตัดออก
ครับผมเฮาตัดออกแล้วเวลานั้นก็เอาอย่างอื่นมาใส่แทนไว้
นั่นคือจั่งซั้น แม่น แม่น เออ
ทางนี้ก็จะเป็นมะละกอพุ่นพี่น้องพอเพิ่นก็ยังบ่ยอมแพ้ครับผมก็คอยขยับขยายเอาใหม่คือเก่าโซนทางนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดนี่ก็จะเอิ้นแมลงบ่พอ
แม่น
โอ้ดักแมลงเด้อพี่น้องเด้อ
<chuckles>
ตรงนี้ก็พุ่นไอเดียของพ่อเพิ่นก็เฮ็ดไล่แมงเอาแมงกีซ้อนเนาะพ่อเนาะ
เออ
นี่ครับผมยามนี่ก็เพิ่นก็จะตกลงมาในนี่บ่พ่อบาด
แม่น
โอ้นี่ก็จะเป็นอาหารละเมนูเฮาโซนทางนี้เดี๋ยวจะไปเบิ่งโซนทางนั้นครับผมบาดนี่ครับพี่น้องพ่อเพิ่นกับปลูกหญ้าแล้วก็เอาไว้ให้งัวนี่พ่อเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าอยู่นี่เด้อครับเด้อเดี๋ยวจะเอาหญ้าไปให้งัวเด้อพี่น้องโซนนี้พ่อเพิ่นก็ปลูกเองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม
ปลูก
หญ้าเฮานี่
หญ้าก็ปลูกใหม่เบิด
ปลูกใหม่เบิดบ่พ่อ
แม่น
โอ้
หญ้าก็ตายเบิด
ครับผมเริ่มใหม่ได้เบิดเลยตัวนี้
ปลูกเริ่มใหม่เบิดคือกัน
ครับผมซ้ำนับหนึ่งใหม่เบิดเลย
นับหนึ่งใหม่ก็ยัง
ครับผมนี่ครับพี่น้องพอบ่ยอมแพ้
เริ่มต้นใหม่เบิด
ครับโซนนี้พ่อมันก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวจักตัวครับพ่อบะ
งัวนั่นเหลืออยู่สองตัว
โอ้เลี้ยงวัว
ขายขายไปเบิดอะ
ครับขายแล้วก็มาซื้อพันธุ์ใหม่เฮาส่งน้ำแน่
อือ แม่น เหลืออยู่สองตัว
งัวครับ งัวสองตัวเป็นงัวพันธุ์หยังครับพ่อนี่
บราห์มันแดง
บามันแดงนี่เลี้ยงงัวตรงนี้ก็คือได้ฝุ่นจากนี่ละพี่น้องเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่น
ไปใส่ต้นไม้ต่างๆแล้วก็ให้หญ้าให้งัวนำแน่นี่ครับผมเลี้ยงงัวสองตัวทั้งที่พ่อเพิ่นจะเฮ็ดเถียงนาน้อยไว้ท่านั่งเล่นเนาะพ่อเนาะ
อือแม่น บ่ได้พัก
อู้บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อทางพุ่นก็จะมีกระต๊อบเป็นแพแยงล้อมหยังอันพ่อนั่น
นั่นล่ะบ่อปลา
โอ้มีปลาอยู่บ่พ่อนั่น
บ่มีเดะ
โอ้กำลังจะเป็นเตรียมไว้
เออ
ครับผมพ่อเพิ่นก็เตรียมไว้
บ่อเก่านั่นล่ะ
อ๋อโอ้มุมนี้คืองามแท้พ่อนี่บรรยากาศดีเนาะ
เลี้ยง เลี้ยงปลาดุก แม่น
ครับผมโซนนี้พ่อเพิ่นก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่นะพ่อเนาะ
อืม มีเป็ดไก่ก็มี
อยู่ตาม อืมมีทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
<chuckles>
นี่น้ำมาถล่มเนาะพ่อเนาะ
เออ
เซ่จักหน่อยเลยบาดพี่น้อง
ว้าย สิเฮ็ดใหม่ก็บ่ได้เฮ็ด
<laughs> ครับผม
เสียหาย
ครับน้ำมาว่าหั่นนี่ไปเบิดเนาะพ่อเนาะบ่แม่นหลังคาพุ่นบ่พ่อนี่มิดเบิดเลยนี่พี่น้องโซนทางนี้พ่อเลี้ยงไก่
นี่แหล้วท่วมหลังคาหลังคานี่ท่วม
โอ้ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดคือเก่านั่นครับผมเป็ดนี่ก็พอจำหน่ายพอขายอยู่บ่พ่อนี่เป็ดเฮานี่เป็ดไก่เฮานี่ครับ
พอดี ก็ ก็บ่ได้ขายดอก
โอ้เลี้ยงไว้พอได้
มันบ่หลายอะนะ
ครับไว้แต่กินก่อน
พอได้กิน
ช่วงว่าหันผมมาเบิ่งตอนนั้นจังได้ขายนะพ่อเนาะ
มัน เออ ช่วงได้ขายอยู่ช่วง
ครับ
นี่ นี่มัน
กำลังสิเริ่มใหม่
กำลังเริ่มใหม่เบิด <laughs>
<laughs> กำลังจะเริ่มใหม่ทั้งเบิดเด้อเด้อพี่น้องเด้อโซนทางนี้พอเพิ่นว่าแต่ข้าวโพดนี่เพิ่นก็กำลังจะขยาย
เออ เริ่มก็โดนต้นใหม่
ครับ ทุกอย่างนี่กำลังนับหนึ่งใหม่ทั้งเบิดเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านโนนสังจากน้ำท่วมขึ้นมาหันครับผมน้ำโซนทางนี้น้ำสิไหลไปเบิด แต่ของบ่าวน้องก็ยังบ่รอดเลยครับผมเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกโซนทั้งมุมเถียงนานะคุณเนาะพ่อเนาะพ่อเพิ่นก็จะเลี้ยงปลาแต่ว่าปลาช่วงว่างหันออกเบิดอยู่ตรงนี้พ่อเพิ่นก็ได้
<chuckles> ปลาก็นะ
ก็คือพ่อเพิ่น
ปลากำลังสิใหญ่คือกัน
อ๋อครับผม
ไปนำน้ำแกง
กำลังสิใหญ่ไปน้ำน้ำแกงเลย ตรงนี้ก็จะเฮ็ดเป็นมุมเถียงนาพอได้พักผ่อนกกบักพร้าวบ่ไหวตัวพ่อกกบักพร้าวนี่ทนอยู่เนาะพ่อเนาะ
กกพร้าวคันบ่ท่วมยอดบ่ตาย
บ่ครับพ่อ
แม่นนี่ซุมท่วมยอดนี่ตายเบิด
โอ้ ครับครับถ้าถ้าท่วมยอดนี่คือบ่เหลือ
ตาย บ่เหลือ
ครับพ่อก็เลยกำลังสิแซมขึ้นใหม่เพราะว่าเบิ่งแล้วว่ากกบักพร้าวบ่บ่ตาย
แม่น กกพร้าวบ่ท่วมยอดบ่ตาย
ครับม่วนอย่างอื่นนี่บ่เหลือ
เหมือน เออ
ครับ
บักมี่นี่บ่ บ่ท่วมก็ตาย
อืม ก็เลยแนมเบิ่งว่า
เออ
พืชอันใดที่อยู่ในสวนเฮานี่เพิ่นจะทนน้ำแล้วก็จะเอามาปลูกใหม่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่โซนนี้ครับผมพ่อเพิ่นก็จะเฮ็ดบักนาวเหลืออยู่สามต้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ดูแลกำลังดูแลขึ้นใหม่เริ่มจะนับหนึ่งใหม่เด้อครับเด้อส่วนทางนี้บ่าวน้องก็มาเป็นกำลังใจให้พ่อเฮาสู้ต่อไปครับผม ส่วนทางนี้เนาะพ่อครับบ้านนี้หาพี่น้องอยากมาเล่นน้ำพ่อนี่เขามาเล่นได้บ่ครับพ่อ
ได้ได้ได้มาเลย
ครับผม
มาได้ทุกมื้อ
ครับมาเล่นพ่อก็อยู่สวนตลอดเนาะพ่อเนาะ
อยู่ตลอด
ครับพ่อก็อยู่หนองแขเด้อพี่น้องเด้อหาผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากได้ก็คือผักไส้บักเขือจังซี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
เขามาเล่นมาซื้อน้ำพ่อได้มีทุกอย่าง
บ่อึด บ่อึดแนวกินคันมานี่
ครับผมว่าแต่เขามาเล่นน้ำพ่อนี่ครับโซนทางนี้ของพ่อก็โอ้กำลังขึ้นใหม่เด้อพี่น้องเด้อกำลังจะดูแลขึ้นใหม่เด้อครับเด้อผู้ใดอยู่ทางไกลทางไกลก็อยากมาเล่นน้ำพ่อก็แวะมาเล่นได้เด้อครับเด้ออยู่บ้านโนนสังเนาะครับเนาะนี่ครับผมบ่าวน้องกะพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วพอเพิ่นว่า อันใดกะเฮาต้องเอาขึ้นใหม่ครับพี่น้องปลูกใหม่นะครับเนาะเฮาบ่ยอมแพ้ก็จะประสบความสำเร็จทั้งเบิดผุนส่วนทั้งผุนของพ่อเพิ่นก็ปลูกแต่ก่อนก็เป็นทุเรียนนะครับเนาะพ่อเพิ่นก็เปลี่ยนจากทุเรียนมาเป็นพุทราบักทันแหน่แล้วก็บักฝรั่งนะครับเนาะบักสีดาบ้านเฮาครับผมอยู่อย่างพอเพียงพอเพิ่นว่าอยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้วครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี่พอสิมีหยังอยากจะฝากบ่ครับพอหาผู้อยากเฮ็ดเกษตรใหม่ๆนี่ครับผม
ก็บ่มีแหล้ว ก็ไผอยากเฮ็ดก็มาเบิ่งตัวอย่างได้
ครับผมว่าตั้งแต่เฮาบ่ยอมแพ้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม หนึ่งแหละก็คือบ่ยอมแพ้
บ่ยอม
ครับแล้วก็เฮาก็สิประสบความสำเร็จทุกอย่าง นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งพ่อเพิ่นเป็นตัวอย่างเนาะบ่าวน้องก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้วพ่อสิมเนาะครับเนาะ นี่ครับผมพ่อสิมเด้อครับเด้ออยู่บ้านโนนสัง นี่ครับพี่น้องครับบ่าวน้องกับพาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปตอนพี่น้องเนาะครับเนาะก็ขอบคุณพ่อหลายๆครับที่ให้ส้มสวนเนาะขอบคุณครับ
ครับ สวัสดี
ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ